อยู่กับ MetalBridges ครับ ผมเว็บมาสเตอร์น็อตใน Bloodborne คลิปล่าบอสตัวที่ สิบเก้า บอสตัวสุดท้ายของเนื้อเรื่อง ดี แอล ซี นะครับ อ่าวิ่งมาตรงนี้ ตอนแรกทางตรงนี้ยังไม่เปิดนะ ต้องไปอ้อมมาเปิดครับ นี่มีกลไกอยู่ วิ่งตรงขึ้นไปเลยครับ ตรงโบสถ์ตอนแรกนะ ที่บอสยังไม่ตื่นครับ แต่ตอนนี้มันได้ตื่นขึ้นแล้วครับ เป็นบอสอีกหนึ่งตัวที่โหดที่สุดของเกมนี้ครับ อ่ามา ข้างหน้ามีตัวโหดรออยู่อีก รีบวิ่งหนีเลย ตัวนี้ดุร้ายมาก โคตรโหด ไม่ต้องไปเสียเวลาครับ วิ่งเข้าห้องบอสเลย Laurence The First Vicar มันก็คือบอสหนึ่งครับ เวอร์ชั่นอัปเกรด หลบมา มาข้างหลัง ยืนอยู่ข้างหลังเท้า แล้วก็จัดหนักไป แบบนี้จะไม่โดนไฟนะครับ อ่ามา รอสวนอย่างเดียว ตบหน้าไม่มีอะไร มาดิ ไม่มาก็ ฟันไปหนึ่งที อ่า ท่านี้แหละสวนได้ ทุบสามทีแล้วมันจะหยุดครับ วิ่งเข้าไปเลย จัดหนักเต็มหน้า มาดิ รอท่าที่สวนได้ อันนี้ก็สวนได้ กวาดหนึ่ง แล้วก็ง้าง กวาดสอง เดินอ้อม จัดหนัก เต็มหน้า ลงมาซุด จิ้มเข้าไป ลดหวบ โอเค อ่ะ ท่านี้สวนได้ กวาดซ้าย กวาดขวา เดินอ้อม กวาดขวาอีกที จัดหนัก โอ้โห ไม่โดน อ้าว ท่าเดิม กวาดซ้าย กวาดขวา เดินอ้อม กวาดขวา จัดหนัก อ่า สวยครับ ยังไม่ใช้ยาเลยนะเนี่ย อ่ะ มันเข้าเฟสสองแล้วครับ มันจะดุขึ้น ท่าเดิม ลบ นี่ไง เปลี่ยนไปเป็นนอน ตี แล้วก็เดิน ตามไปจิ้มอีกที เอาลงไปนอน อันตรายนะครับ เฟสสองมันชอบกวาดข้างหลังนะ หลบอย่างรวดเร็ว อันตราย damage โคตรแรงไอ้ตัวนี้ โดดมาอีกแล้ว มันพุ่งใส่ก็หลบไว้ก่อนครับ ทุบสามที ครั้งที่สาม มา เจอดาบใหญ่ชาร์จ เต็มหน้า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบเล็กครับ คล่องตัวกว่า งัดพื้น รอเลยอ่ะท่านี้สวนได้กวาดซ้ายกวาดขวาเดินอ้อม อือหือโดน ต้องไวกว่านี้ครับ หลบก่อน ฮิวให้เต็มไว้ก่อนครับ มา ล็อกเป้าที่กลางลำตัวครับ ล็อกที่หัวจะหลบยาก งัดพื้น ติดมุมอ่ะปลดล้อแล้วก็วิ่งหนีดีกว่าครับ ไปตรงโล่งๆ โดดมาหลบก่อน อ่ามา ทุบสามทีเปลี่ยนเป็นดาบใหญ่ครั้งที่สามวิ่งเข้าไปเลย จัดหนัก มันจะจับ จับเสร็จแล้วเข้าไปฟันได้ จับคู่ จับไม่โดนก็ ชาร์จเข้าไปเต็มรัก ท่านี้สวนได้ครับกวาดซ้าย กวาดขวาเดินอ้อมฟันไป เดินตาม จิ้มอีกทีแล้วก็รีบหลบ นี่ไง นี่ไง มันชอบโจมตีข้างหลังครับ มามาท่านี้ก็สวนได้ดิเดินอ้อม ชาร์จจิ้มเข้าไป ตีอีกที หลบ เฮ้ยติดมุมถอยก่อน มันจะตายเพราะเสานี่แหละ อ่ามา ติดมุมแล้วครับมาไปตรงที่กว้างๆดีกว่า บอสก็ว่าโหดแล้วนะ ฉากก็ยังไม่เป็นใจครับชอบมีเสามาบัง ปล่อยให้มันอาละวาดไป เดี๋ยวรอสวน ท่าที่สวนได้หลบก่อน ตบหน้างัด มาดิ ตบหน้าอีกแล้ว งัด มา อ้าวถอยไปโอเค ตบนอนและกวาดไกล ท่านี้คนอันตราย หนีก่อนครับ ไปตรงที่กว้างๆอ่ามา รอสวน ใจเย็นๆท่านี้แหละขวาซ้ายหลบ แล้วก็อ้อมชาร์จจิ้มเข้าไป ดูดิโคตรแรง มันชอบโจมตีข้างหลังครับ แล้วก็แรงด้วยนะ อ่ามา กระโดด ครึ่งหลอดอะ damage โคตรแรงอะ โดน สองถึงสาม ทีก็ตายได้เลยนะ หลบก่อน ตบหน้า งัดพื้น ทุบสามทีมา ครั้งที่สามวิ่งเข้าไปเลยชาร์จ ฟันเต็มหน้า อ่าท่านี้ก็สวนได้ หลบ เดินอ้อมอือหือติดเข่า อ่ะ มันเปลี่ยนร่างนะครับเฟสสาม ตอนแรกว่ายากแล้วนะเฟสสามนี่ยิ่งโคตรยาก อันตรายรอบตัว ตีด้านข้างไป เดี๋ยวตั้งหลักก่อนดูดิ ดูโอ้โห มีไฟเต็มพื้นไปหมด เดี๋ยวออกมาตรงกว้างๆรอสวนครับเหมือนเดิม มาดิ โจมตีมา เดินโหไม่ชอบเลยเดินเนี่ย หิวให้เต็มไว้ก่อนครับ ไปตรงกว้างๆมันเดินรีบหนี มา ก้มหน้าพ่นไฟ ปลดล็อกแล้ววิ่งมาข้างๆครับ โจมตีได้ นี่ไง ตีไป โอ้โหโดนไฟ ไฟเต็มพื้นไปหมด เอามา รอสวนก้มหน้าอีกแล้วพ่นไฟปลดล็อก รีบวิ่งเลยครับอ้อมมาด้านข้างแล้วก็ตีไปได้ ตีไป ดูดิ ถ้าพลาดไปอยู่ข้างหน้านี่โดนมันตบรัวๆเลยครับ โคตรแรง อ่ะมาตรงกว้างๆพ่นลาวาอีกแล้ว เต็มพื้นไปหมด มันเดินมาแล้ว มารอสวน ก้มหน้าอีกแล้วพ่นลาวา รีบวิ่งครับ มา แล้วก็ตีจากด้านข้าง อ้าวมันปล่อยลาวาครับ ตีรัวๆได้ท่านี้ ยืนข้างหน้าแล้วบวกได้เลยนะ พ่นลาวาก็ตีจากด้านข้าง ตบหน้าเดินอ้อมมา จิ้มได้อีกทีปล่อยลาวาครับ ตีจากด้านหน้าได้นะ รีบตีแล้วก็รีบหนี มันจะพ่นลาวาอีกแล้ว รีบวิ่ง เข้าด้านข้าง อือหือโดนไฟเว้ย ไฟที่พื้น โอ้ยเดินรีบหนี เฮ้ยมันตบ นี่แหละตอนที่มันตบในสวนได้นะ อ่ะมาตรงกว้างๆตบมา ตบก็เข้าไปตีหนึ่งที มา พ่นลาวา วิ่งไปเลย ไม่ทัน มา เดินรีบหนี ตบก็ เข้าไปตีหนึ่งที พลลาวาอีกแล้วรีบวิ่งอ้อม มา ตีเวิร์ด กลิ้งไปไหนตีอีกที ตบ เฮ้ยโอ้โหปล่อยลาวา ต้องอยู่ข้างหน้าครับท่านี้ อยู่ข้างๆกับข้างหลังก็อันตราย ฮิวก่อน ไปตรงกว้างๆ อันตรายจริงๆ มา ตบก็เข้าไปฟันแล้วถอยออกมา ตบอีกก็เข้าไปแล้วก็ ตีถอยออกมา มันเดินรีบถอยเลยครับติดมุม ตบก็เข้าไปตี พ่นลาวารีบเลย อ่ะ ขอสักที เดินรีบหนี ใจเย็นๆครับค่อยๆตอดเลือดไป พ่นลาวาอีกแล้ว โอ้ยลำบากจริงๆ ขอแรงๆสักทีเถอะไม่โดนอีก ตบหลบแล้วก็ตี ตี ตบก็เข้าไปตี ตบอีกแล้วก็ ตีรัวๆมาทำไรพ่นลาวาเข้าด้านข้าง ทันไหม มันจะตบ ตบหลบเข้าไป ตี ปล่อยลาวาครับ ต้องอยู่ข้างหน้าถึงจะปลอดภัย ใกล้ตายแล้วได้เวลาสังหาร อ่ะเล่นเอาเหนื่อย ตัวนี้กว่าจะผ่านได้นี่เล่นหลายรอบมากนะครับ เลือดก็เยอะโจมตีก็แรงหลบก็ยาก ถือเป็นหนึ่งในสามของบอสที่ยากที่สุดเลยนะครับ ถ้าใครสู้ไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับมันเป็นแค่เนื้อเรื่องเสริม บอสก็เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปล่าบอสตัวต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับ